ใครที่รู้สึกว่าตัวเองอยู่ผิดที่ผิดทางเต็นท์คุณพ้งเปิดโอกาสให้กับคนคนนั้นให้มีอนาคตใหม่ที่ดีกว่าเดิมผมขอเปิดรับสมัครพนักงานติดตัว ซี อี โอ ได้รู้ที่วิธีการที่ผมบริหารรู้ทุกขั้นตอน
เอ่อขอคนที่มี mindset ดีนะคะ อยากพัฒนาตัวเอง ขยัน ซื่อสัตย์อดทน เคยมีประสบการณ์การทำงานมาแล้ว แต่ว่ายังไม่สำเร็จ ใช้โซเชียลมีเดียเก่ง มีไหวพริบ ช่างพูด ช่างเจรจา
ไหวพริบสำคัญมากนะ
แล้วก็ขยันสู้งาน คือข้อนี้สำคัญมาก
Yes
ขอคนที่ขยันแบบขยันมากนะคะ
ที่สำคัญเลยนะขอคนซื่อสัตย์เท่านั้นไม่จำกัดเพศขออายุไม่เกินสามสิบห้าปี
คนนี้ที่อยากได้คุณสมบัติแบบนี้นะคะ เพราะว่าจะทำงานติดตัวพี่แมนเลยค่ะ ถ้าใครสนใจก็สมัครมาทางด้านล่างได้นะคะ
รับแค่สองตำแหน่งเท่านั้นสองคน ฝากด้วยนะครับหนังสือเล่มนี้ครับ ซี เอท บี ทู เอส ใน อิน แต่สั่งซื้อโดยตรงที่แอดคุณพ้งได้เลยครับ